RRQ ยังไม่ถูกแซงนะครับผม Link ที เอช ยังไม่ถูกแซงครับ เราไปพูดถึงเฉพาะทีมที่เล่น หก เกมในวันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดทเทรดครับ ขยับแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ นะครับผม แปดสิบสาม
ครับ
คะแนน FaZe Clan เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม
อืม
ดูครับทางด้านของ FaZe Clan ครับลงไปช่วงกลางๆมาแล้ววงปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นวงค่อนข้างจะกลางเลยนะครับ
กลางแบบนี้เนี่ยก็น่าจะฟังมาจนอิ่มแล้วก็เงียบๆกันพอสมควรแล้วครับไม่น่าจะมีการเคลื่อนตัวกันมากเท่าไหร่นอกจากด้านล่างเท่านั้นครับวอร์ดเดอะเมอร์เดอร์ครับจอทางด้านซ้ายมือครับซานมาตินครับพวกเขาก็
อ่า
free farm นะ ชิวๆกันอยู่ เฮ้ยแล้วก็อัลฟาเลสกับซิคาริโอแล้วกดมาบาชิโอกดมาบอกบ้านนี้มีคนจองแล้วต้องขับรถหลุดออกไปแล้วครับสำหรับซิคาริโอครับแล้วยังกดต่อมาของบาชิโอแล้วรถระเบิดปีเตอร์เอ็กซ์ยิงไปครับ
เฮ้ย
double kill ของปีเตอร์เอ็กซ์ฮะช่วยกันยิงสองกระบอกเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องครับเมื่อกี้ต้องชมว่ายิงสองกระบอกพร้อมกันทำให้รถระเบิดได้ไวมากนะครับ
ถูกต้องครับเชตตี้กับมิสเตอร์ต้าครับเสียไปเลยสองคนซิคาริโอเหลือเจ้าการกับจัสดูอิตเราต้องขึ้นรถคุณปู่ไปแล้วครับทีนี้วงอัปเดตมาบีบกลางเด้งบนครับแล้วคราวนี้กลายเป็นว่าหมายเลขเก้าชาร์เปอร์อีสปอร์ตอยู่ตรงบริเวณกลางวงฮะ
โอ้โห
บูบัส้ไปต่อไม้แล้วเฟสแคนเคลื่อนตัวแล้วด้านหลังยังไงครับคอนเซปต์ขับตามมาเหมือนกันครับอ้าวแล้วโทนี่เครถคว่ำครับพี่อาร์ต
โอ โอ้แต่ว่าเอาตัวรอดมาก่อนตรงนี้แม่ทิ้งรถไปก่อนตรงนี้เจ้าการครับไปโดนน็อกจากไปโดนโดนยิงรถระเบิดจากอัลฟาเลสเลยเมื่อกี้นี้
ถูกต้องครับเป็นรอเซนครับที่ยิงไปแล้วโทนี่เคครับเออร์เลอร์เหมือนกันครับรถมาคว่ำแบบนี้แล้วเพื่อนเนี่ยขับรถไปแล้วด้วยนะครับ
อ่า โอ
นี่ครับวินทอเร้สเหมือนต้องมาขับมารับหรือเปล่าแล้วแต่มาเอ็กโคซิตสเปซใส่บูบัสไป
ดูครับท่านท่านผู้ชมครับ เอ็กซ์โคซิตนะครับแล้วเดี๋ยวมาไปรอเซนครับไป headshot เก็บจัสซุยไปเลยแล้วเอ้าซิคาริโอจบ้สิบหกไปเลยครับท่านผู้ชม
โอ นั่นแหละครับโดนยิงรถระเบิดไปสองแล้วโดนตัดออกจากเกมไปแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมบอกแล้วขนาดคุมกำเนิดมันยังเกิดขึ้นเลยอะแล้วอย่างนี้สตอยิงรถระเบิดใส่มาตินเอาแล้วว่าดัดโดนไปครับแล้วก็ดัดโดนน็อกไปจากออนไลน์ยี่สิบสี่ไปอีกครับแล้วเอโคซิตเอโคซิตต้องวิวดูอยู่แล้วชเวฟไปเก็บสิบหกออกจากเกมไป
อ่า ดูครับท่านผู้ชมครับเบฟยังน็อกอยู่นะท่านผู้ชมตรงนี้และเอ็กโคซิครับ ซูมรออยู่นี่บอกเฮ้ยด้านบนนี้ยังไงกันวะแล้วสเปรย์ขึ้นมาไหมแล้วสเวฟครับไปเก็บคิวเวฟได้แล้วสเปรย์คูณสี่ใส่กล้วยชี้ขึ้นรถกระบะมาบอกเฮ้ยโอ้โห
รถรถรถไหม้ครับพี่อาร์ตครับต้องลงวิ่งมาก่อนครับกุเรชีครับแล้ววงฟ้าก็ทำร้ายพวกเขาอยู่
ดูครับเอ็กโซซิสครับมุมนี้มันปั่นประสาทดีจริงแล้วดูครับกล้วยชี้
แล้วบูบัส
บูบัตอืมไปไม่ได้นะรถมันยางแตกฝั่งเดียวกันนี่คือขับแทบไม่ได้เลยนะครับ
แล้ววงกำลังจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับดูด้านซ้ายแน่นมาแล้วดีดบนเข้าไปหาเต็มเต็มหมายเลขเก้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับเอาเลยครับชาร์เปอร์มีโอกาสและสิบหกต้องหกนาฬิกาก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับ
โอ้ โห
Power แปดแปด เค พี เอส
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเป็น จี แซด ที่โดนรับ damage มาบ้างเหมือนกันเมื่อกี้นี้ครับ
นี่ครับคนที่ยิงเนี่ยไอแม็กก็จังหวะนี้ไปน็อกลิมิเต็ดของออนิกอีสปอร์ตแล้ว ทู เค โดนยิงแล้วระเบิดจากวินทอเรสครับเลโคซิตไปน็อกเก็บลิมิเต็ดออกจากเกมเหมือนกัน
แม่ดูครับท่านผู้ชมครับเหลือสิบห้าทีมอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่เสียใครเพิ่ม แต่ว่าตัวผู้เล่นกำลังจะเสียเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้กอไผ่เห็นการเคลื่อนที่ไปและเซมเบ้ไปน็อกใส่ไอแม็กครับแม่มาเหมือนยิงสวนคืน้ไปเหมือนกัน
โอ แล้ว จี แซด ครับวิ่งขึ้นไปโล่งๆแบบนี้ก็ผ่ายยิงไม่ทันจริงๆแล้วบูชาจังหวะนี้ไปน็อก จี แซด ได้เหมือนกันครับเอาละฮะแล้วคอสมอสไป trade มาจังหวะนี้ไปเก็บนิ้มน็อกไปของชาร์เปอร์ที่อยู่กลางวง
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับดูครับ โอลเฟสแคลนครับข้ามถนนมาแล้วคอสบอสไปเก็บคิวนิมส์ออกจากเกมไปเลยชาร์เปอร์อยู่กลางวงดีๆแท้ๆ
โอ้ เอาเลยครับชาร์เปอร์มีปัญหาเหมือนกันแล้วแซมเบ้ได้แต้มไหลตายจากไอแม็กไปครับไอสโลกดมาจังหวะนี้เอ็กโคซิตครับไปน็อกรถมาแบบนี้เออร์เลอร์อีกแล้วครับ
โอ้
ซี เอส เอส ทีมจบไปสิบห้า
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับตามมาอีกหนึ่งทีมเมื่อกี้นี้แล้วดูการเคลื่อนตัวแต่ละทีมคือ Power แปดแปดเนี่ยแกไม่ได้ยิงใครแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคลื่อนตัวด้วยนะ
ถูกต้อง
รอดูคนที่เขาขึ้นไปกันหมดตรงนี้มิสเป็น เอ็ม เจ อาร์ ครับแม่ไปน็อกใส่วอลเลเดอร์เมอร์เดอร์ได้เอเวนเวลมอสนะครับแล้วเทลลี่ปาระเบิดน็อกใส่ชเวฟไปครับ
แล้วเฟสแคนครับได้พื้นที่เข้ามาอยู่ในวง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วมี high ground เล็กๆเล่นด้วยครับเดี๋ยวดูครับบูชาร์กฉีกขวาออกมามูลไฟเล่นที่ห้องน้ำเล็กครับแล้วออนิกอีสปอร์ตเคลื่อนตัวมาหาปิระมิดแล้วทิวลี่โดนยิงมาทิวลี่ต้องหลบมาแล้ว เอส วาย ไปน็อกมาสเมโลของวิสาดเกมมิ่ง
มาแล้วบูบัสครับตามขึ้นมาแบบนี้ยังไงแล้วดูครับบูชาร์กปาระเบิดเก็บคิวมัชเมโลไปเฟสแคนเป็น grenade kill นะฮะเมื่อกี้นี้
ถูกต้องครับจากบูชาร์กนั่นเองครับ
เออ
แล้วเฟสแคนจะปะทะกับวิสาดเกมมิ่งจะบวกเลยหรือเปล่าและทีทีจังหวะนี้ไปน็อกลัสไนของเดเทดเกมมิ่งครับด้วย เอส เค เอส
โอ้โหดูฮะ ตรงนี้แล้วสโตนให้ปาระเบิดน็อกใส่แซฟฟอร์ดของอัลฟาเลสไปได้แล้วแม่บูชาครับยิงรถระเบิดใส่ทางด้านรีเฟกไปเป็นการน็อกไปก่อน
แล้วมีสเปรย์ของบูชาร์กมากดไกลๆจังหวะนี้ไปน็อกฮาเซลอีกครับแม่บูชาร์กนี่ผมบอกเลยว่ายิงไปทั่วแล้วครับตอนนี้แล้ววิสาขึ้นรถหนีมาบูชาร์กกดมาบูชาร์กกดมาแล้วบูชาร์กได้แต้มจากจีเซลยิงรถระเบิดไปน็อกอีกหนึ่งครับบูชาร์ก
อุ้ย โอ้โหอิงฟิกซ์ครับท่านผู้ชมครับยังไม่น็อกยังไม่น็อก
อุ้ยไม่น็อกพี่อาร์ตเขาลงรถทันครับโอ้
ใช่ครับเจ็บหนักแล้วก็ท่านี้ไปน็อกใส่บูบัสได้ครับพีระมิดครับ
แล้วบูโอ้ต้องบอกบูชาร์กไม่สนแล้วโทนี่เคระเบิดน็อกของจริงแล้วอิงฟิงน็อกไปครับแล้วเนี่ยจังหวะนี้ไปน็อกมีอาของพีระมิดสปอร์ตเอ็กซ์เหมือนกันแล้วบูชาร์กจะเดินเข้ามาเฟสแคนลำบากแม่สโมกมันก็ไม่อยากประมาทแล้วบูชาร์กดึงจังหวะสเปรย์พีไฟมากดพีไฟมาโดนไปแต่ยังไม่น็อก
นี่ไง โอ้ดูครับบูช้างฮะดุดันเหลือเกินครับท่านผู้ชมโดยที่มีโทนี่เคนอยู่ด้านหลังด้วยแล้วดูฮะแม่สกายโอลี่ครับสกายโอลี่ไปน็อกใส่ฮานาชูเวฟได้แล้วต้นเฟียสไปน็อกรัชนายและก็ทานี่ไปเก็บคิวบูบัสมาได้ครับ
แล้วบูชาโดนยิงกดมาต้องหลบเหมือนกันแล้วพัฟเฟอร์จังหวะนี้ไปน็อกโทนี่เคมาแจมครับคิงออฟเกมเมอร์ขับแล้วโทนี่เคได้แต้มจากอิงฟิกไปแล้วลัสตาโดนเก็บเกตจากรถเฟียสไปครับ
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมกอไผ่ครับไปน็อกใส่โลแกนได้ตรงนี้พัฟเฟอร์ได้คิวจากโทนี่เคไปแล้วดูพีระมิด X จบไปแล้วสิบสี่
เอาแล้วบาก้าจังหวะนี้เป็นน้องบูชาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วออนิงอีสปอร์ตขึ้นรถขับรถขึ้นตัวกันแล้วเนี่ยได้แต้มจากเมียไป
ดูครับทิวลี่ไปได้แต้มจากคิวจากกล้วยชี้มาได้ตรงนี้ครับแล้วเอซิครับไปน็อกมารุนไฟได้ครับ
แล้วบูชาโดนเก็บจากเกมจากบาก้าไปแล้วสโตนจังหวะนี้ไปเก็บแซฟฟอร์ดจากเกมเหมือนกันและเอส
โอ้โห
วาย เอ็กซ์ ของมูดี้เกมมิ่งก็ไปเก็บมารุนไฟของเฟสแคนเหมือนกันลำบากแล้วครับเฟสแคนแบบนี้โดนลุมยิงทุกทิศทางเลย
ไปเลยฮะ คือแกดุแต่แกก็โดนสวนเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เฟสแคลนครับ
เอาเลยครับเดี๋ยวดูแล้วเฟสแคนส่งวินทอเรสครับหมายเลขหนึ่งวงอัป้เดตไปหาเขาด้วยแม่เสียดายพื้นที่มามาติดอยู่กับวิสาดเมื่อกี้
นี่ไง โอ ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่ว่าพื้นที่ตรงที่วินเทอร์เรสอยู่เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นที่กำบังอะไรมากมายตรงนี้แล้วดูฮะแชมป์ อาร์ เอส กำลังจะได้เข้าใส่วิสานะครับ
เอาแล้วยังด้อมด้อมมองมองยังสองจิตสองใจแบบนี้เพราะไกลๆมันดันมีคนอยู่ครับเอาเลยครับดูครับแฟนบาสติกครับวิสาตรงนี้รถเฟียส
โอ้
headshot น็อกเนี่ยไปครับเดเทเกมมิ่งโดนไปอีกแล้วครับเอ็มอาร์เอสเกมนี้มาดีเหมือนกัน
เออถูกต้องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แล้วดูแฟนบาสติกเหลือคนเดียวในซากรถตรงนี้ใน smoke นะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิด smoke หมดเนี่ยเขาถึงเหมือนกันตรงนี้แล้วดูครับปีเตอร์เอ็กซ์ครับไปตายวงเรียบร้อย
ถูกต้องและแชมป์ อาร์ เอส ยังคงค้ำอยู่นะครับ King of Gamer ขับกระจายกันเล่นและโดนยิง พี ไฟ มาจากแชมป์ อาร์ เอส ในควันไกลๆครับจะพยายามจะวิ่งตามฮะพัฟเฟอร์ไปหาซุปเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ครับ ดูฮะชามาเอสครับแม่เฮ้ยแกปาอะไรลงไปเมื่อกี้
เอาแล้วเดี๋ยวดูยังไงแชมป์เอสกลับมาที่
แม่
buggy ตัวเองก่อนครับเคลื่อนตัวครับไม่ติดใจครับ
ครับ อัมรีกี
วงเนี่ยไม่ได้ไกลพวกเขามากครับอยู่แค่ด้านหน้าเท่านั้นครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเคลื่อนตัวยังไงครับอาร์โมรีเกมมิ่งและ
ถูกต้อง
เอส วาย ได้แต้มจากมาชิโอครับแล้วเพโซนครับลอเซนครับตายไปแล้ว
เรียบร้อยอัลฟาเรจบสิบสามไปแล้วนะครับและซีสกาลี่ไปน็อกเฮชอตเซโลแกนและออนไลน์ยี่สิบสี่ไหลตายไปตรงนี้แล้วดูเนียครับไปโดนน็อกจากซีสกาลี่และเจซีแซไปน็อกใส่หน้าซีสกาลี่คืนมา
แล้วไฟนี้สำคัญครับแมทแซมเบ้ไปได้น็อกจาก เจ ซี แซด ด้วยซีสแกลลี่โดย
อ้าว
headshot ไปแล้วในบ้านตรงนี้เก่งโซ่เก่งโซ่ลูดมาไม่ไหวแล้วไอ้ตรงนี้ไปน็อกบอลใส่ได้อีกด้านหนึ่งแล้วดูฮันเดอร์มิดอีสปอร์ตเดินเข้ามาได้
ยังไงฮะตรงนี้ครับแม่ทีมซิเครตแล้วดูมา เอส วาย ไป headshot เก็บบอลซาวจากเกมไปเลยแล้วรถเฟียโดนน็อกจากคาเซลไปด้วย
แล้วยี่สิบสี่ทีอาร์เดินเข้ามาแล้วแชมป์เอสตรงนี้ไปเก็บแฟนบาสติกไปแล้วครับวิสาดเกมมิ่งครับ
อ้าว
แล้วเอ็มไอดีก็ตามไปติดเหมือนกันฮะโอ้โหดูครับ
อันดับสิบแล้วทีมซิเครตอันดับเก้านะเมื่อกี้นี้ครับ
พอโดนเดอะมิดเนี่ยชาร์จเข้าไปที่ไอเขาแล้วเดเทเล่นตรงนี้เอ็กเอ็กเอ็กครับไปเก็บเกงโซ่จากเกมเมอร์สักครู่นี้
เออ
เอส วาย ก็ไป headshot สโตนด้วยจังหวะปิดไฟแล้วก็ทันนี่สเปรย์มายังเดินเข้าวงวงฟ้ามาก็ทันนี่
ถูกต้องครับ และ
headshot เจ ซี แซด น็อกไปแล้วก็ทันนี่เก็บ เจ ซี แซด ออกจากเกม
เดย์เทรดมาดีอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เหลือสามคนแต่ว่าเนียน็อกอยู่น่าจะไหลตายไปตรงนี้แล้วดูฮะ The Mid Esport ครับ เนี่ยฮะเนียไหลตายวงเรียบร้อยครับ
เราดูครับมีการขยับเขยื้อนมาจากไอสโรครับและแชมป์ อาร์ เอส จังหวะนี้เป็นน็อกพัฟเฟอร์ของ King of Gamer ครับแล้วพีไฟเข้าไปในควันแล้วซุปเจ็ดเจ็ดเจ็บหนักเหมือนกันแต่บาก้านี่อยู่ด้านหน้ารอฉกเป็นงูอยู่ครับไอสโรว่าไงนอนนอนลุกลุกอยู่
โอ้โหดูครับแล้วเวลมอสครับแม่ไปยิงน็อกใส่โลแกนได้เดทเทรดโดนกำหนักแล้วตัวโลแกนโดนเก็บเกมจากเวลมอสไปแล้วดูอเวจีไปเก็บคิวก็ทันนี้จบแล้วฮะเดทเทรดจบอันดับแปดไป
แล้วเวลมอสโดเวจีซ้ำออกจากเกมไปด้วยเช่นเดียวกันครับสลาวาดัตเดอะเมอร์เดอร์
โอ้เหลือหกทีมฮะวอร์ดัจบอันดับเจ็ดไปแล้วครับ
ใช่ครับแล้วดูอาร์โมนีเกมมิ่งไอสโลกดใส่ King of Gamer ครับอยู่แล้วบาก้าลุกขึ้นมากำระเบิดแล้วบอกชักจะมัน เอ้ยแล้วด้านหลังโดนกดอยู่ครับอ่าแล้วก็ช่วยเพื่อนยังไงแล้วบาก้าแล้วเดอะมิดจะมายิงแจมด้านซ้ายอีกแม่เดอะมิดอีสปอร์ตก็มาสวย
เอาละครับตรงนี้แล้วอาร์มอรี่เกมมิ่งเรียบร้อยไอซ์โลครับไปน็อกใส่ซุปเจ็ดเจ็ดได้ตรงนี้แหม่ เค โอ จี มาแบบนี้แล้วดูโดนดับเบิลด็อกไปเลยจากแชมป์เอสครับ
อุ้ย สวยงามมากๆแล้วไอสโลกดมาจังหวะนี้เจ้านี่
เฮ้ย
headshot น็อกคอนเซ็ปต์ไปแล้วลากนิ้วมาจังหวะนี้บาก้าไปเก็บแชมป์เอสน็อกไปเหมือนกันไอสโลพยายามจะ headshot ซุปเจเจออกจากเกมไปแล้วพยายามกดมาจังหวะนี้แล้วล็อกไปน็อกฮาเดสและ
เรียบร้อย
King of Gamer ครับสาม kill จบอันดับหกครับคอนเซ็ปต์ตายไปจากไอสโลแชมป์เอสได้แต้มจากพัฟเฟอร์
โอ้โหอาร์มอรี่เกมมิ่งดุดันมากแล้วสิบคิวเข้าไปแล้วนะอ่ะอาร์มอรี่เกมมิ่งครับ
ถูกต้องครับแล้วชาร์เปอร์สปอร์ตครับพวกเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับวงเป็นของพวกเขาแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่นอกวงแต่ยังอยู่นะหมายเลขเก้า
ท่านผู้ชมครับ วินทอเรสอยู่ในห้องน้ำเล็กน้อยตรงนี้
ถูกต้องบอกว่าขอเป็นแรง
เฉยเลย
นะฮะ
นะครับ top ห้าฮะตอนนี้ท่านผู้ชมเดอะมิดทางด้านซ้ายโดนโดนอะไรมาเมื่อกี้
เฮ้ย โดนกดคอสมาจากทางชาร์เปอร์หรือเปล่าแต่แกขยับเคลื่อนตัวมาครับแล้วมีอาร์โมนีเกมมิ่งอยู่อีกภูเขาหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
<coughs> แล้วใกล้เข้ามาเดอะมิดอีสปอร์ตแล้วกำระเบิดจากเวจีของชาร์เปอร์ปาเข้าไปปาเข้าไป อีกลูกหนึ่งถอยหลังมาเขาปามาเหมือนกันแล้วมีระเบิดแจมมาปาสวนเข้าไปในควัน
โอ้โหมันจะเลยไหมครับตรงนี้และเรียบร้อย เอ็ม จี อาร์ ปาระเบิดน้องใส่ล็อกไฟได้ครับแม่เดอะมิดอีสปอร์ต
รู้ตัวครับแต่สวนมาจากยิปซีทีอาร์เข้าไปน็อกฮาเดสได้เหมือนกันชาร์เปอร์เสียเสียเสียโอกาสนี้แล้วเพราะเขาไดเข้ามาตัวเหลือน้อยกว่ายิปซีทีอาร์มาแล้วจุกไอ้ตอนนี้ไปน็อก
โอ
เอ็ม จี อาร์ชาร์เปอร์หมดเลยครับ
้ เดอะมิดครับทำไปเล่นไปตรงนี้ครับแล้วดูชาร์เปอร์มีแค่สองคิวเท่านั้นแหละครับ แม่นี่เลยครับเมื่อกี้เดอะมิดครับปิดไฟชาร์เปอร์ไปจนได้ครับตอนนี้เหลือสี่ทีม
และตอนนี้คนที่เข้ามาอยู่กลางวงคือหมายเลขสิบหกแต่พอเข้ามาอยู่กลางวงโดนด้านหลังยิงจากอาร์โมนีเกมมิ่งครับพาวเวอร์ไปแบบ เค พี เอส แต่ว่าไอหันมาจังหวะนี้น็อกไอสโล
โอ้โหท่านผู้ชมอาร์มอรี่เกมมิ่งดุดันมากให้เกมนี้ครับแล้วดู power แปดแปด
วินทอเลสวินทอเลสเหลือคนเดียวเมื่อกี้ไปน็อกได้ด้วยครับ
โอ้ แล้วดูครับวินทอเรสเนี่ยออกมาสู้นี่ฮะเขาน็อกคนชาร์จบ้านเรียบร้อยฮะจุกแอร์ครับเก็บวินทอเรสออกจากเกมไปเฟสแคนจบอันดับสี่
เรียบ ทำได้สวยแล้วครับสำหรับวินทอเลสครับแล้วดูครับมาดูกันต่อตอนนี้เหลือสามทีมกับสิบเอ็ดชีวิตนะครับ
ใช่ครับ
Power แปดแปด เค พี เอส ครับ The Mid Esport และ Armory Gaming และไอสโลจังหวะนี้เปิดฉากยิงหลังใส่ไอน็อกไปนี่แหละครับ
อ่า
Power แปดแปด เค พี เอส โดนหลังเข้ามาและไอสโลกดมาคูซี่ไอสโลกดมาคูซี่ลงเนินต่ำแล้วแชมป์เอสเดินได้ไปด้านหน้าแล้วโดนเป็นแอ่งแบบนี้ Power แปดแปดแปดลำบาก
ลำบากนะตอนนี้ครับดูครับทีทีพยายามจะปั๊มยาก่อนแล้วค่อยจะดึงเพื่อนขึ้นมาไอซ์น็อกอยู่ ทีทีดึงไอซ์นะครับ
แล้วเขาได้เข้ามาแชมป์มาเอสจะปิดฉากยิงพีไฟเข้ามาในควันพีไฟเข้ามาในควันแล้วนี่ครับจังหวะนี้ไปเก็บไอซ์จากเกมมาแล้วฮาเซลลูดมาจังหวะนี้ก็ไปน็อกทีทีได้
เฮ้ย ดูครับท่านผู้ชมครับฮาเซลพยายามจะได้มาใน smoke ยังไม่เห็นครับใน smoke ยังไม่เห็นต้องดูแชมป์เอสเก็บทีทีออกจากเกมไป
ยังยังเนียนอยู่แต่สุดท้ายตาดีเหลือเกินครับเพราะว่าแปดเคเอสจบอันดับสามไปแล้วครับฮาเซลเก็บไปได้ตอนนี้เหลือสองทีมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอาร์มอรี่เกมมิ่งกับ The Mid Esport ครับ อาร์มอรี่ แม่ตอนนี้เหลือสี่ สี่คนเท่ากันด้วยนะครับพี่อูครับ
ถูกต้องครับจอซ้ายครับท่านผู้ชมครับ Armory Gaming ด้านซ้ายล่างนะ
เออ ครับ
ขวาล่างครับเป็น The Mid Esport ครับดูบรรยากาศตอนนี้ด้วยครับที่
ถูกต้อง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park ครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะคว้าแชมป์ และแชมป์นี้เนี่ยจะเป็นแชมป์แรกของทั้งคู่นะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ย The Mid Esport ได้นี่จะล้างอาถรรพ์นะ
เออล้างอาถรรพ์นะ
จากที่ได้แชมป์ scrim ในวันแรกนะครับแต่ดูกัน
<laughs> เอาละครับ
พื้นที่ว่ายังไงครับแลก option อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นระบงระเบิดถ้าแจกกันให้หมด
นี่ครับ The Mid Esport ในเกมไปได้แชมป์ scrim ในวันแรกเลยนะครับ
ถูกต้อง
แหมแต่ถ้าแต่ถ้านับอาถรรพ์ในวันเดียวกันยังคงยังคงส่งผลอยู่
เออ
แล้วดูครับ นี่คืออยู่ในช่วงของการ ตรึงกำลังแล้วนะ
น็อกแรก
ใครเออใครน็อกก่อนเนี่ย
น็อกแรกฮะสำคัญแล้วเขาได้ได้เข้ามาสายมือมาไล่สโลมานี้เปิดฉากน็อกใส่ล็อกไปก่อนโดนเทน็อกมาจากจุกแอ๊กเหมือนกันเดอะมินิสปอร์ตนี่ไม่ได้กลัวเดินเข้าใส่แต่ฮาเซลครับไปน็อกยี่สิบสี่ทีอาร์ได้ครับแล้วฮาเซลตรงนี้ไป
นะครับ อุ้ย
double knock จุกแอ๊กครับคดีพลิกแล้วโมลี่เกมมิ่ง
งามไส้ตรงนี้แล้วเหมือนแชมป์ ไอ เอส จะเป็นคนเดียวที่อยู่ออกกว้างมานะครับ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเอกอีเอกเอกครับที่เหลือคนเดียวเนี่ยเพื่อนที่ออกไปเนี่ยต้องคานตามมาแล้วไอสโลครับไปซ้ำล็อกออกจากเกมไปแล้วครับ
โอ้โห
เอก
ภาวนาฮะกับ พนมมือตัวนี้ดึงเพื่อนขึ้นมาสี่วิสุดท้าย
ขอดึงขึ้นมาก่อนให้เพื่อนมีเวลา first aid อีกสักหน่อยนะครับแล้วดึงขึ้นมาหนึ่งคนแล้วก็สลับเอกอีเอกเอกและต้องวิวดูด้านหน้าอาร์โมนีเกมมิ่งก็ไม่กล้าที่จะเดินไดเข้าไปครับแม่พี่อาร์ต
ใช่ครับโอ้โหแล้วดูฮะเลือดของฝั่งเดอะมิดเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากเลยครับ
เอาแล้วหูโดนโถมระเบิดเข้าใส่ยังไม่ได้รอดสถานการณ์นี้ง่ายสำหรับเดอะมิดอีสปอร์ตดูครับโดนโถมระเบิดไปเรื่อยๆแล้วด้านซ้ายยังกดอยู่ครับฮาเซลแล้วโดนระเบิดสวนเข้ามาจากเอกอีเอกเอกทั้งชุบทั้งน็อกจังหวะนี้ไอสโลน็อกไป
นี่แหละ ผมบอกเลยว่าแม่ฮีโร่เกมนี้ครับ เอ เอส แล้วดูฮะเอสฮาเซลปาระเบิดตามไปแล้วดู เอส วาย เอ็กซ์ ไปน็อกใส่ทางด้านยี่สิบสี่ ที อาร์ ได้ด้วยครับ
และฮาเซลได้แต้มไหลตายจุกแอกไปครับและเอกเอกเดินมา headshot น็อกฮาเซลไปอีกหนึ่งและเรียบร้อยท่านผู้ชมครับโอ้โหอาร์โมรี่เกมมิ่งฮะ
อ้าว โอ้โหท่านผู้ชมครับแลกกันไปแลกกันมาหมัดต่อหมัดทั้งนี้
คืออาร์โมรี่เกมมิ่งเนี่ยต้องบอกว่าแกไม่ได้ไม่แบบเอาชัวร์มากอ่ะครับตารางคะแนนครับอันดับหนึ่งครับอาร์โมรี่เกมมิ่งครับสิบเจ็ด kill ฮะ
โอ้โหนี่ไง
สามสิบสองแต้มครับอันดับสองเดอะมิดอีสปอร์ตไม่ธรรมดาเหมือนกันทีมนี้หก
ครับ
kill สิบแปดแต้มอันดับสาม FaZe Clan Vintorez ล่างมา
นี่ใช่ครับ
สี่ kill สิบสองแต้มอันดับสี่ Power แปดแปด เค พี เอส ครับแน่นอนครับตอนนี้ครับอย่างที่บอกครับแมตช์นี้ครับ เอส วาย เอ็กซ์ จาก Armory Gaming ครับเป็น most kill ครับ
ใช่ครับ
หก kill ฮะ Max Kill Distance ครับเป็นทางรถเฟียสครับสามร้อยสองครับ
โอ้
Most Grenade ครับเป็นของ C Sky Only สิบห้า
นี่ปล่อยไปเยอะที่สุดเลยนะครับตรงนี้แล้วดูฮามอสดาเมจครับเก้าร้อยยี่สิบสามครับเป็นแชมป์
ครับ อืม
อาร์ เอส จาก Armory Gaming ครับ
ครับ
และสุดท้ายฮะ Max Distance Travel ก็คือเดินทางไกลที่สุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด
ครับ
คือน้องเนียนั่นเองครับ
อืม นี่คือสถิติและ
อืม
เอ็ม วี พี ครับแน่นอนครับเป็น Armory Gaming เอส วาย เอ็กซ์ ครับ
เอาล่ะครับช่างเป็นช่วงที่มีความสุขของผมจริงๆ ที่จะอยู่กับน้องแจนสาวสวยนะครับ ก็เป็นผู้ชนะในแมตช์ที่ สอง ในแมตช์มิรามานั่นเองทาง Armory Gaming นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้น้องแจนถามเลยดีกว่า ลุยเลยฮะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยอ่า
ครับผม เอส วาย ครับจากทีม Armory Gaming ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทีมของเราเนี่ยได้ไก่และตัวแรกของซีซั่นนี้ของเรานะคะ
อืม
แล้วก็โดยส่วนตัวของผู้เล่นเนี่ยเราก็ได้ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ด้วยอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเราคือสัมพอสำรองลงครับ ก็เลยแบบอาจจะมีเวลาจูนกันน้อยพอวันนี้ผมกลับมาก็รู้สึกเหมือนมาปลดล็อกให้เพื่อน แล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้ทีมเพิ่มขึ้นครับ
อืม
และการที่ทีมของเราเนี่ยได้ ไอ สอง แล้วก็แชมป์ อาร์ เอส เนี่ยเข้ามาร่วมทีมเนี่ยทำให้ทีมเราดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ทีมผมแต่ก่อนคือไม่ไม่ค่อยมีความนิ่งกันเท่าไหร่ครับ พอได้ไอสองกับแชมป์ไอคือเป็นคนที่เล่นนิ่งเป็น support ก็เลยแบบคอยดึงเกมช้าให้เพื่อนครับ
อืมจริงๆ อยากถาม trick นิดนึง เพราะว่าเราหายไปในวันศุกร์เนาะแล้วเรากลับมาในวันนี้ครับ การกับการหายไปหนึ่งวันในการตั้งสมาธิเรากลับมาอีกทีนึงอ่ะที่เล่นสำรองแทนนะวันศุกร์วันนี้เรามาเป็นตัวจริงเลย ตอนนี้มีวิธีการมีวิธี trick ยังไงในการก่อนเล่น ที่จะสร้างสมาธิตัวเองให้ยิงได้เยอะขนาดนี้ เราเป็น top fragger ของเกมนี้ด้วยเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเอ่อทีมพอสำรองลงคือมันขาดคนตัดสินใจในช็อตสุดท้ายแบบ
อืม
ความเด็ดขาดมันไม่ค่อยมีแล้วก็แบบเออมันเดินเกมช้าครับ พอวันนี้ก็เมื่อวานก็ได้คุยแผนประชุมกันแก้ปัญหาก็วันนี้ก็โอเคขึ้นครับ
ครับ อืมด้วยด้วยแผนเนาะด้วยแผนด้วยการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมก็เลยทำให้เราเป็นแบบนี้ได้เนาะ
ครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่ สอง แต่ว่า Armory Gaming ฝากอะไรหน่อยไหมแฟนๆ รออยู่
ก็ฝากเชียร์ทีม Armory Gaming ด้วยนะครับ พวกผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
คุณทำดีมากแล้วครับ เกมนี้คุณยิงเยอะเหลือเกินนะครับอ่ายังไงพักสักครู่ครับ ชมไฮไลท์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาที่โต๊ะ Analyze กันครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับผู้นำยังไม่เป็นไร เรามาดูของในส่วนของคนที่เล่น เจ็ด map
ถูกต้องครับ
ก่อนดีกว่านะครับเดเทดดันขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ครับ แปดสิบเก้า คะแนนเท่ากับโกลเด้นแคทนะครับ แต่ว่ายิงเยอะกว่านั่นเองนะครับ ส่วนเฟสแคนครับ เมื่อกี้ทำคะแนนกระเตื้องขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง อยู่ที่อันดับ ห้า ครับ แปดสิบสาม แต้มนะครับ Power แปดแปดแปด เด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เจ็ดสิบห้า
ครับ
คะแนนครับ อยู่ที่อันดับ หก เลยนะครับ ต้องดูต่อไปครับ ตอนนี้ชาร์เปอร์อันดับ
ชัปเปอร์
สิบ หกสิบสอง คะแนนอาโมรี่ตามมาติดๆ เก็บไก่ได้ก็จริงนะ แต่ว่าเครื่องติดช้าไปหน่อยนะครับในวันศุกร์ไม่ได้ทำคะแนนได้มากสักเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ห้าสิบหก คะแนนครับ